จ๋าจะว่าป้าโฮมสเตย์ที่เนี่ยบรรยากาศดีดีเนาะ
อืมดีดี
แต่ว่าป้าดู ฝนตกกลิ่นไอฝนหืม ชื่นใจอ่ะ เออเนี่ยแล้วตอนเย็นเราจะกินข้าวกับอะไรอ่ะ
กินหมูกระทะป้าแก
มีเมนูอื่นให้เลือกป่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะต้อง ต้องไปดูก่อนนะ
เออ ลองหาดูนะถามคนถามเจ้าของเขาดู
อืม
โอเค
เออเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแกไปปะ
ไม่แกไปเลยเดี๋ยวฉันรออยู่ตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวฉันมา
คุณคะพอดีฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนคุณนะคะ
ว่าไงคะ อ๋อ
รถฉันเสียอยู่ตรงหน้าโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ
อ๋อใช่คันนั้นไหมคะฉันเห็นจอดอยู่นานเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นอะไร
คือว่า ฉันต้องการใช้เงินด่วนนะคะเราก็ยังไม่ได้รู้จักกันแล้วแบบถ้าเกิดฉันจะยืมเงินคุณฉันก็เกรงใจฉันก็เลยอยากจะขายทองให้กับคุณนะคะฉันเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ
ค่ะ อืม โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะหนึ่งบาทฉันขายให้คุณแค่หนึ่งหมื่นเองนะคะ
จริงเหรอเดี๋ยวนี้หนึ่งบาทไม่ใช่หนึ่งหมื่นนะเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าเกิดคุณเอาไปขายจะได้กำ
ทำไมคุณขายให้ฉันถูกจัง เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะ คุณมาจากที่ไหนเหรอคะเนี่ย
อ๋อฉันมาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อมาเที่ยวที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วพักที่ไหนอ่ะหรือเพิ่งมาถึง
อ๋อฉันก็พักที่นี่แหละค่ะแต่แต่ว่าเพิ่งมาถึง
ทำไมเส้นเล็กจังทองจริงหนึ่งบาทปะเนี่ย
จริงค่ะคุณถ้าเกิดคุณไม่เชื่อใจก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวฉันไปขายให้คนอื่นก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันซื้อไว้เอง คุณขายให้ฉันเท่าไหร่นะคะ
ขายให้หนึ่งหมื่นค่ะ
ฉันโอนให้คุณได้ปะ
เอ้ยไม่ได้นะคะคุณคือว่าฉันรีบใช้เงินนะคะ
อ๋อเดี๋ยวฉันขอดูเงินก่อนนะ
แถวนี้ ค่ะ
คุณฉันมีเงินสดแค่ห้าพันบาทอะได้ปะ
อืมห้าพันก็ห้าพันค่ะฉันก็รีบเหมือนกันอะ
ได้นะคะ
จำเป็นต้องใช้เงินด่วนเลย
เออนี่ค่ะ
ห้าพันโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะรีบไปจ่ายค่ารถ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ โชคดีนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยจ๋ามาแล้วเหรอฉันมีเรื่องอะไรจะเมาส์แก
อะไรวะ
มีนักท่องเที่ยวอ่ะรถเสียอยู่ตรงหน้าโฮมสเตย์อ่ะ
หรอ
แล้วเขามาขายทองให้ฉันเขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน
อืมแล้ว
เขาบอกว่าเขามาขายให้ฉันทองหนึ่งบาทอ่ะ
เออ
หนึ่งหมื่นแต่ฉันมีเงินสดอ่ะแค่ห้าพันบาทเดี๋ยวฉันจะเอาทองให้ดูนะ
ไหนเอามาดูสิ
เธอดูสิหนึ่งบาทเนี่ยฉันก็ว่าของจริงอยู่นะ
เฮ้ยแกจะบ้าเหรอทำไมแกซื้ออะไรง่ายๆแบบนี้นี่มันทองปลอมนะเว้ย
ไม่ใช่หรอกเขาดูท่าทางไว้วางใจอยู่นะ
แล้วแกรู้จักชื่อเขาหรือไงแกไปซื้อเขาอะ
เขาบอกเขามาจากเพชรบูรณ์ เออฉันก็ลืมถามชื่อเขาเนาะ
แกก็ดูสิเนี่ย
ไหนขอฉันดูก่อน
ดูสิ เนี่ยสีมันลอกออกแล้วเนี่ยทองจริงที่ไหนจะสีลอก
อ้าว ฉันก็นึกว่าของจริง
แกโดนหลอกแล้ว
เฮ้ยทำไงอะ
แกโอนเงินให้เขาเปล่าเอาเลขบัญชีมาดูซิ
ฉันไม่ได้โอนอ่ะฉันจ่ายเงินสดให้เขาฉันบอกว่าฉันไม่มีหนึ่งหมื่นฉันมีแค่ห้าพันฉันเลยให้เขาแค่นั้นเขาบอกว่าจะว่าจะเอาห้าพันแค่นั้นน่ะ
ไปแจ้งตำรวจ โหยเขาหลอกแกแล้วแหละ
เฮ้ยเราต้องไปแจ้งความป่ะ
แกเขาคงจะรอให้แกจับมั้งมันคงไปไหนต่อไหนแล้ว
ฉันก็ว่าจะขายได้กำไรหน่อๆเลยนะเนี่ยห้าพันได้กำไรตั้งเยอะ
ใครจะโง่มาขายให้แกแบบนั้นฮะโอ้ย
หนึ่ง
ทองบาทหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้องสองหมื่นสามหมื่นนะแก
เออฉันก็อุตส่าห์ไว้ใจเขาเนาะทำได้ยังไงเนี่ย
มิจฉาชีพมันเยอะสมัยเนี้ย
เออแล้วเราต้องทำยังไงไปแจ้งความเนาะลายนิ้วมือปะลายนิ้วมือถุงเนี้ยมีแค่ลายนิ้วมือฉันกับเขาอะ
ก็ลองดูสิ เออก็ลองดูแก
เออเดี๋ยวเราไปแจ้งความกันเนาะ
คราวแต่คราวหน้านะแกต้องจำไว้นะว่าแกอย่าหลงเชื่อใจใครง่ายแบบนี้
เออฉันก็ลืมคิดดูเนาะ
เขาเอาความสงสารมาหลอกแกนะเนี่ย
เป็นเพราะฉันแท้ๆเลย ฉันก็ไม่ได้ทันคิดฉันนึกว่า ฉันซื้อของจริงซะอีก
ไปไปแจ้งความแก
เออไปแจ้งความตอนนี้เลยปะ ฮ่าไปแจ้งความมาตำรวจก็ไม่ได้เรื่องเลยเพราะฉันแท้ๆต้องเสียตังค์ตั้งห้าพันบาท ตรวจลายนิ้วมือก็ไม่ได้แกดูสิ
เออก็มันไม่มีหลักฐานนะแก
ฉันต้องทำยังไงเนี่ย ตำรวจแถวนี้มันตรวจอะไรไม่ได้จริงๆหรอความจริงลายนิ้วมือในถุงนี้ก็ตรวจได้นะเงินตั้งห้าพันบาทอะ
เขาใส่ถุงมือมาหรือเปล่า
ไม่ใส่นะแต่ชื่อฉัน แต่ชื่อเขาฉันไม่ได้ถามอะ
ก็ ก็มือแกอะไปจับโดนแล้วไงลายนิ้วมือเขาลบไปแล้ว
เออเนาะ แล้วฉันต้องทำยังไงอะตังค์ตั้งห้าพันบาทอะ เรายังเรายิ่งมาเที่ยวกันอยู่อะ
อืม นี่ช่างมันเถอะแกเงินแค่ห้าพันนะไม่ตายก็หาใหม่ได้ถือว่าเป็นคราวซวยแกไปแล้วกันนะคราวหน้าแกก็จำไว้นะอย่าโลภมากลาภหายเข้าใจไหม
อืม โอเค ครั้งหน้าฉันจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆอย่างนี้ไม่โลภมากด้วย
อืม ถือว่าเป็นคราวซวยก็แล้วกัน
โอเคขอบคุณมากแก ฉันจะเตือนสติตัวเองไว้ละกัน
อืม
โลภมากลาภหาย เป็นสำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่มีความหมายว่า อยากได้จนขาดสติในการไตร่ตรอง ทำให้สุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรเลย เหมือนกับตัวละครกิ๊กที่อยากจะได้ทองราคาถูกมากเกินไป จนขาดสติในการไตร่ตรอง สุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรเลย แล้วยังต้องมาเสียเงินห้าพันให้กับคนแปลกหน้า